วิต้นพุทรา ไร้สารเคมีนะคะ พุทราสามรส อันนี้ไว้เก็บผล พุทราที่มันตก ไม่ให้ ถูกขี้ดินนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ผลอยู่ในต้นมัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องขี้หินแห่ Channel ด้วยนะคะ